สำหรับคลิปช้างป่าทองผาภูมิคลิปนี้เราก็มาดู พฤติกรรมของช้างนะครับ เวลาที่ เขาออกจากป่า นะ แล้วเพื่อที่จะออกมายังในที่โล่ง ซึ่งมันก็มีพฤติกรรม
ไอ้หูรูเป้างวงอยู่ข้างเรา
หลายๆโขลงก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะการที่จะเริ่มออกจากในที่ทึบ
ข้างล่าง
ออกมาสู่ยังที่โล่ง
เดินมาหาเรานะ
ก็ลองมาสังเกตนะครับ เวลาจะออกมันจะมีตัวนำมาก่อนนะตัวนำมา เวลาเขาจะออกมาเนี่ยเขาจะ ระวัง ระวังนะ
รถหกล้อมาด้วย
พอมีตัวนำมาก็จะมายืน ดูนะมองดูซ้ายดูขวาดูหน้านะถ้าเห็นว่าไม่ปลอดภัยเขาก็จะหันหลังกลับ ส่งเสียงร้องหันหลังกลับแล้ววิ่งเข้าไปดังนั้นโขลงที่ตามมาข้างหลังต่างก็จะวิ่งกลับเข้าไปในป่าเหมือนเดิมนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับโขลงและคณะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ช้างจะออกอย่างที่โล่ง ดังนั้นมันก็มี บางสิ่งบางอย่าง ถ้าสมมุติว่าช้างออกมาแล้วมาซุ่มอยู่ในชายป่า และมีคนเดินมา ไม่ไม่ทันเห็นช้างไม่ทันสังเกต ดังนั้นช้างก็จะซุ่มเงียบนะพอเดินมาถึง ได้ในระยะที่เห็นผลช้างก็จะเริ่มจู่โจมทันที นะครับก็จะทำให้ หลายๆคนที่เสียชีวิต จากการโดนจู่โจมในลักษณะนี้คือช้างเขากำลังจะออกแต่ว่า เขาพบเห็นมนุษย์เดินมาซะก่อนแต่อย่างเงี้ย เขาก็เห็นนะแต่ทีนี้ว่ามันระยะมันยังห่างพอสมควร และเขาก็ต้องการที่จะข้ามถนน เมื่อข้ามถนนพอเห็นว่ามีความไม่ปลอดภัยมันก็เลยวิ่ง วิ่ง เพื่อความปลอดภัย แต่บางตัวเขาก็ไม่สนใจเขาก็จะเดินช้าๆเดินเรื่อยๆเรื่อยๆ นะอันนี้ก็คือลักษณะหนึ่งนะครับเวลาช้างจะออกจากที่โล่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้ามถนนหรือว่าออกมายังทุ่งหญ้าเนี่ย มันจะต้องมีตัวหนึ่งนำหน้ามาก่อน นะแล้วก็ ออกมาสังเกตซ้ายสังเกตขวาดูหน้าดูหลังดูอย่างดีปลอดภัยก็จะเดินนำออกมายืนขวางรออยู่กลางถนน ปล่อยให้ตัวอื่นเดินผ่านไปนั่นก็เป็นลักษณะหนึ่งแต่ถ้าออกมาแล้วพบเจอสิ่งผิดปกติ ถ้าเขาจะข้ามเขาก็จะพากันวิ่ง อย่างรวดเร็วข้ามอย่างรวดเร็ว หรือไม่ก็วิ่งย้อนกลับ
รถ
ตอนนี้พอ
ไม่มาละลากยาว
ชุดแรกออกมา
อืม
ก็มาเจอกับ
เนี่ยขึ้นไปยืน เริ่มเริ่มทยอยลงมาแล้ว
ทีมงานของเรา แล้วก็ คนงานของสวนป่าที่เลิกงานพอดี
น้ำไผ่ลง
อืม
นะครับเลิกงานพอดี ก็ ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็เลิกงาน
ตื่นรถมันย้อนกลับมาทางเก่า
นั่งมาบนรถหกล้อนะ
อุ้ยเกี่ยวยาก
จะต้องกลับบ้านก็ผ่านมามาเจอ ในจังหวะที่ช้างข้ามถนนเขาตื่นตกใจก็เลยวิ่ง
กลับมาทางเก่า
อันนี้ก็เป็นลักษณะ วิธีการอย่างหนึ่งนะเวลาที่ช้างเขาจะ ออกจาก ที่มืดไปที่สว่างหรือที่ ทึบไปยังที่โล่งนะก็เป็นหนึ่งรูปแบบ วันนี้ช้างก็เท่าที่นับตัวได้ก็สามสิบเจ็ดตัวนะที่อยู่ลงมาจากเขาแต่ว่ายังมีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างนะเป็นชุดของเจ้างา เจ้าหูรูที่อยู่ข้างล่าง ไม่ได้นับปนเข้าไปด้วยนะครับชุดของเจ้างาเจ้าหูรูนี่ก็มีสี่ตัวที่อยู่ข้างล่าง เท่าเท่าที่เห็นนะครับแต่ว่าลงมาจากบนเขาก็สามสิบเจ็ดตัวก็รวมแล้วก็สี่สิบเอ็ดตัว แต่ที่กระจัดกระจายอยู่ไม่ตามลงมานี่ก็ นับไม่ได้ เพราะว่าการนับปริมาณช้างเนี่ยบางทีก็ค่อนข้างจะยาก แล้วก็ลักษณะของพื้นที่แบบนี้ถ้าใช้โดรนบินก็คงไม่เห็นนะเพราะว่าเขาจะเข้าไปอยู่ ใต้พุ่มไม้ใต้กอไผ่ใต้เถาวัลย์
ไม่ชัดบัง
ก็จะดูกันยาก แต่ว่า เราก็พยายามจะดูในจุดที่ เขาเดินผ่าน ในจุดที่โล่งๆนะมันก็จะทำให้เห็นตัวได้ง่ายแล้วก็ เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับไอ้ตรงนี้เราต้องต้องเรียนรู้นะครับว่าเวลาเราจะไปไหนมาไหนในโซนที่มีช้าง
ไม่ใช่
มันก็จะมีสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่าโซนไหนมีหรือไม่มีเช่นร่องรอยการหักกิ่งไม้การขี้ไว้ตามทาง หรือ ร่องรอยของการเดินรอยเท้าต่างๆมันจะทำให้ เรารู้นะครับว่าในเขต ของเราเนี่ย ในบริเวณของเราเนี่ยมันมีช้างหรือไม่นะครับอันนี้ต้องต้องรู้จักการสังเกตถ้าไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้
ใกล้จะออก
ก็นี่ก็เป็น
อืม
ลักษณะหนึ่งนะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า
ใกล้ออก
บางครั้งก็ มันดูกันยากนะครับ <coughs> เนี่ยชุดแรกลงไป
โอ้ยลูก
ชุดต่อๆไปก็ตามลงมาไอ้ซ้ำจับเจ้าตัวเล็กเนี่ยก็เพิ่งจะเกิดเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยตอนเช้ามืดของวันที่สิบ เกิดที่ บึงโคทสารพุปูราชินี ก็ห่างจากจุดนี้ไปก็ไม่ ไม่ไกลกันนักนะไม่กี่กิโล ก็หากินใกล้ๆจนกว่า ตัวเล็กๆนี่จะแข็งแรงสามารถปีนเขาได้นะ
ไอ้หูรูเดินขึ้นมาแล้ว
หลังจากที่มันแข็งแรงพอมันก็จะปีนเขา ด้านหลังเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลงไปยัง นิไทวองจากนั้นก็จะลงไปหากินยังโซนของ หมู่บ้านผาอ้น บ้านผาอ้นบ้านมองกะลา บ้าน หนองแดง หนองหวาย แล้วก็ในโซนของตัวอำเภอทองผาภูมิ
อืม
สังเกตนะครับลูกช้างเล็กๆเยอะมากนะ คือเกิดในช่วงไล่เลี่ยกันนะ ส่วนช้างใหญ่ๆก็จะออกจากโขลงไปไปหากินอิสระเสรีตามลำพังนะครับ แต่ก็ยังมีเจ้าหูรูเจ้างา ที่เป็นช้างใหญ่ตกมันเดินเฉียดไปเฉียดมาส่วนเจ้ากะใหญ่หายไปแล้วน่าจะข้ามไปยังจุดอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บริเวณช่องยางน่อง ซึ่งอยู่ติดกับหลังที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิก็มีเมื่อวานนี้เดินผ่านไปตัวหนึ่งแล้วก็แสดงว่าไปรอไปรอชุดนี้นะครับไป สำรวจบริเวณสำรวจแหล่งอาหารแหล่งที่พัก แหล่งน้ำ แหล่งที่ทำมาหากินนะแล้วก็ไปรอเดี๋ยวชุดนี้ก็จะตามไป คงไม่กี่วันนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยจะอยู่ที่ไหนได้ไม่นานไม่เกินสิบห้าวันยังไงก็ไป นะก็ มาตั้งแต่วันที่สิบอยู่ที่ภูปูราชินี สี่ห้าวันนะแล้วก็มาอยู่จุดนี้ ก็ได้สี่ห้าวันละ ก็เต็มที่ก็ไม่เกินสิบห้าวันแล้วครับเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางนะเพราะว่าเขาอยู่ที่ไหนไม่นาน ถ้าอยู่นานๆมันป่ามันจะโทรมนะครับแล้วก็ ที่หลบพักนอนของเขา นะอย่างในดงตะเคียนนะตอนนี้มันกลายเป็นป่าเล็กไปแล้วมันแคบ นะหลบนอนได้สักสามวันกลิ่นมันก็เต็มที่แล้ว แล้วมันเป็นป่าไผ่แล้วพื้นข้างล่างมันไม่มีหญ้าขึ้นมันโปร่งนะ แต่ก็เป็นที่นอนอย่างดีนะช้างเวลาเขาจะนอนเขาจะทำที่นอนสะอาดนะครับเขาเตะเตียน นะเป็นที่สะอาดเตียนเลยจะสังเกตได้ง่าย นะอันนี้ก็คือ พฤติกรรมอย่างหนึ่ง เนี่ยเวลาข้ามมาแล้วเนี่ยก็มายืนขวางนะครับขวางว่ามีอะไรหรือเปล่า นะเพื่อที่ให้ตัวอื่นๆเขาข้ามไปได้อย่างปลอดภัย นะถ้ามีอะไรเนี่ยไอ้เจ้าตัวใหญ่นี่ก็จะ เป็นตัวขวางตัวเล่นงานนะที่มายืนนี้ก็คือรอ รอให้พวกพวกออกมาให้หมด เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งบอกว่ามันปลอดภัยข้ามได้นะ
ไม่ลูกไม่ต้องวิ่งสิ
อันนี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆที่ฝากกันไว้สำหรับคลิปนี้
ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง
นะ ก็ฝากกันไว้เล็กน้อยสวัสดีครับ